สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา DIY นะครับ ติดวาล์วให้กับหน้ากากอนามัยนะครับ ให้สามารถหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาหายใจมันก็จะไม่เป็นไอที่แว่นตาด้วยนะครับ ด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ อันนี้คือวาล์วหายใจที่ติดมากับหน้ากากอนามัยบางรุ่นนะครับ แต่ว่าหน้ากากมันเก่าแล้วนะครับ ผมก็ทิ้งไปแล้ว แล้วก็ถอดเก็บวาล์วชิ้นนี้ไว้นะครับ ก็จะนำมาใช้ประโยชน์กับหน้ากากอนามัยอันใหม่นี้แหละครับ วาล์วตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะนะครับ เวลาเราใส่หน้ากากอนามัยนานๆนะครับ วาล์วตัวนี้ทำให้เราหายใจได้คล่องได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไอน้ำที่กระจกแว่นตาด้วยนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ ตัดหน้ากากอนามัยให้เป็นรูนะครับ แล้วก็เอาวาล์วตัวนี้แปะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็คำนวณรูที่เราจะตัดให้ดีนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ที่ผมเคยลองมาก็บริเวณใต้จมูกนิดนึงนะครับ เหมือนว่าตำแหน่งที่ผมตัดไว้นะครับ จะสูงเกินจมูกไปนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้เหมาะมันต้องอยู่ต่ำกว่าจมูกหน่อยนึงนะครับ หน้ากากผ้าก็ทำได้เช่นกันนะครับ เวลาจะซักนะครับ เราก็ถอดวาล์วก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปซักนะครับ หน้ากากผ้าอันนี้นี่ก็ผมซักมาหลายครั้งนะครับ จนตอนนี้สีก็เริ่มซีดแล้วนะครับ นี่ครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับ หล่อไหมครับ ถ้าหล่อก็กดไลค์ให้กับผมเยอะๆนะครับ ติดวาล์วแบบนี้นะครับ หายใจได้คล่องขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ